ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันที่10ครับผม สุ่มหาครับผม ยังไม่เห็นผึ้งออกกินก็เลยขี่รถสุ่มหาดู สวยอยู่ครับผู้ชม ข้างบนครับ บินเข้าบินออกอยู่แต่ไม่รู้ไปกินอะไร เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม นี่ครับรังไม่โตเท่าไหร่แต่สวยๆแล้วครับผม กำลังสวยเลย รังกำลังสวยครับผู้ชม ซุ่มอยู่ข้างทาง ไม่ไกลทางครับผม สวยๆอยู่เดี๋ยวขออนุญาตไปทำครบครับ ทำครบกันครับผมรังแรกของวันที่10ครับผม10 พฤศจิกายน65ครับ ครับผู้ชม รังที่2ครับ ข้างทางเหมือนเดิมครับผม ยังไม่เจอ แต่ขอครับผม นี่ครับ ยังไงก็ขอครับผม น่าจะแก่ด้วยซ้ำ โอเคครับตัดครับผมรีบตัดข้างทางเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายครับผม ข้างทางคนผ่านไปผ่านมา นี่คนกำลังเงียบครับผมขออนุญาต ตัดครับผม ครับผู้ชมสวัสดีอีกรอบครับผม รังที่3รังนี้ใหญ่เลยครับผม รังนี้ค่อนข้างใหญ่อยู่ สวยอยู่ครับผมทรงดี วันนี้ไม่ได้ตามตัวครับผมขี่รถสุ่มหา แหล่งที่เคยได้ครับผม เดี๋ยวดูครับผม นะครับ สวยเลยผู้ชม รังใหญ่ครับผม แต่บินเข้าบินออกให้เรื่มอยู่ ไม่รู้ไปกินทางไหนมา เนี่ยครับบินเข้าบินออกอยู่ พอได้ครับผม โอเคครับ ขออนุญาตไปทำครบครับผม ครับผู้ชม ครบเสร็จแล้ว ขออนุญาตเตรียมตัวครับผม มันๆครับผมวันนี้ ขอให้มีน้ำครับผม โซนนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วครับ เมื่อกี้เจอรังแรกก็ได้ตัวอ่อนส่วนท้ายมาถอดกลางครับผมน้ำมีนิดเดียว ช้อนหนึ่งแล้วมั้ง รังที่สองเล็กๆก็ได้ตัวอ่อนครับผมเดี๋ยวค่อยดูก็สรุปกันครับผม โอเคครับ เตรียมตัวขึ้นครับผมเจอกันข้างบนครับผม ผึ้งอยู่ต้นนี้ น้อยหนาครับผม ผู้ชม น้ำก็มีนิดเดียวครับโซนนี้ไม่มีน้ำครับผม ขอตรงกลางครับผม โอเคครับ โอ้ตั้งกล้องครับผม ครับผู้ชม ตัดครับผม ได้น้ำนิดเดียวโอ้ โซนนี้ไม่มีน้ำครับ เกสร โอ้ น้ำนิดเดียว แม่เขาออกครับผม แม่ก็ออกครับ เปลืองถุงเปล่าๆครับผม น้ำไม่เยอะโอ้ น้ำไม่เยอะเลยผู้ชม เอือดครับผม ใส่ตรงนี้ครับ เริ่มตอมหัวแล้วครับ ช้าไม่ได้ ช้าก็เริ่มตอมเลยครับผม ตัวอ่อนขายนะครับรอบสอง อย่าดราม่าครับผมเป็นพรานทำมาหากินครับผม ไม่ได้ตีโชว์ครับผม พรานทำมาหากินไม่ได้ทำโชว์ครับ หาที่วางไม่มีใส่กระเป๋าเลยแล้วกัน โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผมขอบคุณครับไปครับผม พานทำมาหากินครับผม ไม่ได้น้ำก็ขอตัวไปขายครับขอบคุณครับ ไปครับผู้ชมเปลี่ยนโซนดีกว่า น้ำไม่มีครับผม โซนนี้3 รังแล้วไม่มีน้ำ ไม่ได้มานานครับผมเข้ามาเช็คน้ำ น่าจะเดือนกว่าเกือบ2 เดือนได้มั้งโซนนี้ไม่ได้มา ตั้งแต่เข้าหนาวไม่ได้มาเลยครับ มาเช็คน้ำครับผมเปลี่ยนโซนดีกว่าครับผมไปครับ โซนนี้ไม่มีน้ำเลย ไปครับผมเผื่อฟุกอีก ครับผมผู้ชม อีกรังครับผม อีกรังของวันที่10ครับผม รังที่4รังเสืออยู่ครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับผม ขู่แล้วครับขู่แล้วขู่แล้วขออนุญาตครับผม ขออนุญาตครับขู่แล้ว เดี๋ยวค่อยดูกันครับผมเดี๋ยวไปทำครบก่อน มันขึ้นมันลงอยู่ครับผม ซุ่มครับผม บุกเข้ามา โอเคครับไปก่อนครับผมเดี๋ยวทำครบก่อน ขู่แล้วก็ย้อยไปด้วย โอเคครับ เดี๋ยวทำครบก่อนค่อยเจอกันครับผมครับผู้ชม สวยเลยครับผม เมื่อกี้ว่าจะเปลี่ยนโซน ขี่ไปขี่มามาเจออีกครับผม เห็นผึ้งบินเข้าบินออกพุ่มนี้ก็เลยเข้ามา มุดดูครับผม โอเคครับ วันที่4วันนี้ เดี๋ยวจุดครบครับผม ผู้ชม โซนนี้ไม่มีน้ำจริงๆครับผม ขอตัวครับผมวันนี้ รังนี้ก็กลับแล้วไปเปลี่ยนโซนแล้วครับผม ขอตัวไปขายพอวันนี้ ไม่มีน้ำครับผม ตั้งกล้อง ครับผมน่าจะเห็นอยู่ หลังตัดครับผม โอ้ โอ้โห ยากครับพี่ โอเคสอง โอเคครับจบ ไปครับผม โอเคครับผมกลับแล้ววันนี้ พอครับผมมาผิดทางไม่มีน้ำเลยครับผมสี่รัง โอเคครับ ขอบคุณครับ